ด้วย เปิดอย่างเดียวเลย มันใช้งานจริงไง ใช้งานอย่างเดียวจริงๆ เอาอะไรดีครับ
โค้ก10นะ
ไมโล20นะ วิปครีมไข่มุกเพิ่มด้วยไหมคะ ไข่มุกอะ ไม่ใส่โอเครู้เรื่อง
นี่
น้องผู้หญิงสั่งยังจ๊ะ สั่งได้นะคะ เลือกได้ค่ะ น้องผู้ชายสั่งยังคะ
ต้องหิวน้ำเลยดีลูก ครับลองลงนะลูก
มองรถน้อยเนาะหรือว่าเด็กไปเรียนพิเศษเยอะหรือเปล่า มองรถไม่ค่อยติดเลย
นี่นะ
ของป๊อปม่วง10 บาท ของเจ้าคุณลินลินไว้ก่อน อยู่รอสักครู่นะคะ
ต่อตั้งแต่หัวกัน
ลืม ตอนนี้ถูก ขายตั้งแต่ตัวเล็กอะตอนนี้ถูกปลาแล้วอะ
โค้ก5นะ
อ๋อไซส์ยีราฟเลยนะคะไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมคะพี่ เอาวิปครีมนะคะ
แต่ว่าไข่มุกไม่เอา
ได้เลย
ไม่ขึ้น
แล้ว
เขาหลอดมันน่าจะไม่คน
ไข่มุกมันน่าจะใหญ่ตลอดพี่
เอาเป๊ปซี่ซีโร่5 บาท
ได้เลยค่ะเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล5 บาท